Map มันไม่อัปเดตสักที จะอัปเดตตอนไหนก็ไม่รู้ เป็น ศูนย์จุดห้า มากี่อาทิตย์แล้ววะ อาทิตย์สองอาทิตย์แล้วมั้ง อืม มันก็น่าเบื่อเนาะ วนอยู่กับ loop เดิมๆ ไปหา map อื่นเล่นดีกว่า map อะไรล่ะทีเนี้ย Blox Fruit เฮ้ย หรือว่ามันถึงเวลาแล้ววะ map One Piece ที่อยู่ใน Roblox มานานแสนนาน ถึงเวลาที่จะต้องลงไปเล่นสักทีหรือเปล่า ครับ อ้าว เป็นโจรสลัดอยู่แล้ว อ่า เวลสิบสี่ไง งั้นตกใจนะครับทุกคน คือไอเวลสิบสี่เนี่ย ผมมี เอ่อ น้อง น้องชายนะ ฟาร์มไว้ให้ มันแค่เข้ามาสอนผมเล่นเฉยๆ เข้า ไอ ดี มาสอนผมเล่นนะ เพราะ ไอ ดี หลักของผมเนี่ย มันเวลไปไกลแล้ว น้องชายผมมันเล่นไปไกลแล้ว มันไม่เล่น ไอ ดี ตัวเอง มันมาเล่น ไอ ดี ผมนะ ผมก็เลยไม่เข้า ไอ ดี หลัก เพราะเดี๋ยวจะไม่รู้เรื่องอะไรเลยหนักเข้าไปอีก อ่ะ เนาะ นี่เราก็เข้ามาในเกมแล้ว ผมเวลสิบสี่ เงินเจ็ดร้อยสิบบาท เราควรจะทำอะไร อ้าว มันมีผล สไปค์ สไปค์คือ อ๋อ ผลหนามเหรอ ผลหนามคือใครวะ ลืมไปแล้ว ไม่ได้ดูอย่างนาน อันนี้คือ อันนี้คือเกาะเริ่มต้นเหรอ หรือเปล่า เกาะเริ่มต้นมาก็เป็นลิงเลยเหรอ เกาะโจรภูเขาอะดิ เออ เขาฟาร์มมันใช่ไหม แบบนี้ เริ่มต้นด้วยการฟาร์มนะ ไป หาที่ฟาร์มก่อน น่าจะต้องตีลิงนี่แหละ ไหน quest อะเฮ้ยนั่นไง ใช่ปะวะ ไอ้นั่น quest แน่ ไอ้นี่ quest แน่ ปึ๊บ กด Q dash นะ ไอ้พื้นฐานนี่ผมพอจะรู้อยู่นะ ว่าเขาเล่นกันยังไงนะ น้องมันพูดนะ มังกี้ เลเวลสิบ ฆ่า อะไรวะเนี่ย ลิงหกตัวเนาะ จัดไปเด้ ลิงก็ไอ้พวกไอ้กรวกนี่ใช่ไหม เจอหน่อยไหมล่ะ นี่ไง แค่หมัดก็พอ มันล็อกจอไงวะเนี่ย อืม ล็อกจอไงวะ หรือเขาเล่นแบบไม่ล็อกจอกัน หรือเปล่า หุย คืออะไรอ่ะ อ๋อ แค่ level up ดีกว่า ตกใจอะไร ไปเด้ ฟาร์มตัวต่อไป หกตัว ชิวๆ เออ โอ้ มี stamina หมดด้วย แย่ละ เฮ้ย ถ้าต่อยก็มี อืม นี่ไง ล่วงไปดิ ผมมีปีกด้วยนะ ผมน่าจะเป็นเผ่าไอ้นี่นะ เผ่าสกายเปีย ผมเป็นคนจากสกายเปียไง แต่โดนในประเทศให้ลงมา เพราะว่า ใช้ชีวิตไม่ถูกต้องไง เออ แล้วก็ลงมาใช้ชีวิตแบบบุคคลธรรมดาไปก่อน โดยการฟาร์ม อู้มันนานเนาะ ฮึบ ฮึบ เฮ้ยมีคนมีคนฟาร์มอยู่กับเราด้วย อันนี้คือเขาเพิ่งมาเล่นแบบเราหรือเปล่าแบบว่า พูดแบบเราเลยอะแบบเฮ้ยว่ามันถึงเวลาแล้วที่จะต้องมาเล่นเกมนี้ แต่เกมมันเปิดมานานแล้วนะเกมเปิดมานานแล้ว เพิ่งได้ลองมาเล่นแบบจริงๆจังๆสักครั้งนะ เออ เพิ่มเพิ่มฟาร์มดิ อ่าตาย ตายแบบตัวแตกสลายด้วย คือ คือผมจะต้องตีไอ้ลิงนี่ตลอดไป มันเวลสิบสี่ผมเวลสิบห้า น่าจะชนะแบบว่า ชนะเวลเนาะมันเลยตีเราไม่ค่อยแรง อุ้ย อะไรอ่ะ ทำอะไรกันอ่ะ เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย อะ ไม่ทะลุกำแพงอ่ะ มันสู้กับใครในนั้นด้วยอ่ะมัน อ่ะฮะ อุ้ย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  เล่นกันหนักจัดเล่นกันหนักจัด ว้าว โอ้โหเกมมันทำได้ถึงขนาดนี้แล้วเนี่ย เฮ้ยอันนี้คือ อ่ะมีทรายด้วยมีผลทรายนี่เขายืนทำอะไร พุทฟุกาชาอ๋อสุ่มผลเหรอ โอ้ใช้วิวด้วยอ๋ออ๋อ ตีไม่เข้าหรอกไอ้น่อง ตีไม่เข้าหรอกไอ้พวกลิงแบบ ไอ้พวกลิงสามัญชนอ่ะมันทำอะไรไม่ได้หรอกเฮ้ยอย่ามาแย่งดิ เอา quest เราเสร็จเลยนี่หว่า อ้าว เราลงน้ำเราไม่เป็นไรเหรอผมจำได้ว่า <laughs> คนที่มีผลมันลงน้ำมันจะต้องตายไหมเหรอแบบว่าจมน้ำหรือว่าอันนี้มันไม่นับว่าเป็นน้ำทะเลวะ ช่างมันละกัน เออทำ quest ไงทำ quest แล้วเราต้องอยู่กับ quest นี้ไปอีกถึงเมื่อไหร่ ก็อดซิลล่า ก็ไม่ใช่ก็อดซิลล่าดิกอริลล่าไม่ใช่ก็อดซิลล่านะ ค่ากอริลล่าเวลสิบห้าเอ้าเรารับได้แล้วนี่งั้นเราก็ทิ้งเลย quest หน้าโง่นั่น ได้ไหม เฮ้ยนี่ไงมีให้กด abandon อยู่อ๋อ โมเดเมื่อกี้โมเดตื่นเต้นนะโมเดตื่นเต้นกับไอ้ ไอ้ที่มันใช้ skill นะ เวลสิบห้ากอริลล่าอยู่ไหนอะไหนคือกอริลล่าล่ากอริลล่าดีกว่า โอ้ยเฮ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 ้ย น้องเราเพิ่งมาน้องเราเราเพิ่งหัดเล่นนะ เออ พวกใช้ความรุนแรงไง แต่ผมว่าถ้าเป็นไอ้น้ำเนี่ยตายแน่ อุ้ยโอ้ยเอาไม่ใช่ อ๋อเอออ่ามันเจ็บจริงมันเจ็บจริง ข้างไหนคือกอริลล่าไอ้พวกนี้เออ โห เวลเยอะด้วยดิ บัม มันฟาร์มเหมือน map อื่นไหมสามารถ stack มอนเฮ้ยได้ แต่เราจะสู้มันได้ไหมนี่ดิ นี่ไงนี่ไง มัน caps lock ไม่ได้อะผมกดไม่ถนัดเลยอะ หรือมัน caps lock ได้วะ ขอดูกันสิ อ๋อนี่ไงไม่ได้เปิดไว้ กดไงอันนี้กด shift มาทีนี้ล่ะทีนี้ล่ะ full combo full combo ฮึบ skill ไปอีกหนึ่งทีอ่านอนนอนอย่างงี้ก็ฟรีนะฟรี เฮ้ยฟาร์มง่ายอยู่นะไม่ตายด้วยเออ บังกระจอก มา มาดิ มาดิ นี่ไง เฮ้ย ผมจะไม่ตายใช่ไหม โอเค ไม่ตายอะเถอะ easy ว่ะ อ้า เฮ้ยอ้า มันจะตายก่อนไหมเนี่ย บัม เอ้า ไม่นี่ไม่โดนนะ หมัดเข้าให้ละ อืม อืม เอาดิ เออ ผมจะต้องอยู่แต่ไอ้ตรงนี้ไปอีกกี่ชาติกี่ปี ผมถึงจะสามารถไปอีกที่หนึ่งได้ มันเพิ่งเป็นเกาะเริ่มต้นของเราด้วย โอ้เลือดผมเหลือสิบจะตายกำลังจะล่วง เรากลัวซะที่ไหนเรากลัวซะที่ไหนแล้วศาสตร์ skill เอ้ยเนี่ยมันไม่โดนอีกแล้วเกมเป็นไรอ่ะ เฮ้ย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 ช่วยหน่อยเพื่อน อ่า ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย เอาให้ช่วยหน่อย ไปไหนอะ ไม่เป็นไร ไม่ช่วยก็ไม่เป็นไร นี่ไง เริ่มใช้โดนละ เริ่มใช้เป็นละ เริ่มใช้เป็นละ อย่างงี้เริ่มใช้เป็น เมนู นี่คืออะไร อ๋อ มีให้อัพ stat อ๋อ ถ้าเกิด เราจะรู้ อ๋อ melee ก็น่าจะเป็นในนี่ไหม ถ้าจะเป็นสายหมัด มี อัพค่า Blox Fruit อัพค่า Blox Fruit คืออะไรครับผลไม้ปีศาจเหรอ หรือเปล่า อืม ไหวเปล่าไอ้ลิง เฮ้ย อย่ามาแย่ง ไอ้นี่ชอบมาแย่งเราสองรอบแล้ว เมื่อกี้นี้ก็จะไปแย่งไอ้ลิงกังเราน่ะ แล้วเราได้ไหมนะ quest ไม่ได้ เฮ้ย อย่าแย่งได้ไหม ขอละ ขอร้อง ขอร้อง ขอ ขอ ขอก่อน ได้ไหมล่ะ อ๋อ มันมันตีแรงยังวะ เฮ้ย เราเป็นผลหนามเลยนะเว้ย เฮ้ย เอาดูมันทำดิ อย่างนี้เราก็เวลไม่ผ่านสักทีอ่ะ เฮ้ย ไม่ใช่เวล quest อ่ะ quest ไม่ผ่านอ่ะน้อง ให้เราก่อนได้ไหม คือเราก็เป็น beginner อ่ะ นายแบบนายอยู่มาก่อนอ่ะ นี่ไง ได้อีกตัวละ ขออีกตัว ขออีกตัว อย่านะเพื่อน ได้โปรดอย่าลาดฉัน นาจา เบิ่ม นี่ไง นี่ไง แล้วก็โดดต่อยด้วย อันนี้คืออะไร New Quest Available Open Compass อ๋อ เป็นการ Navigator แนะนำเข้าใจละ มาละ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เมื่อไหร่ เราไม่มีเดินชมจันทร์น่ะ เรายังไม่เก่งพอใช่ไหม อืม มารับ quest ใหม่เลย แต่มีหน้าหมดอีกโอ้ยอะไรมันก็มันก็ดูยุ่งยากไปหมดเนาะ Gorilla King เหรอ เออว่ะเรารับ quest ได้แล้วแต่ เราจะสู้มันได้ไหมอ่ะอ่ะลองดู ไม่ลองก็ไม่รู้ไง ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด กำลังไปกำลังไป เดี๋ยวไอ้ลิงกังเจอ มันคืออะไร Gorilla King ราชากอริลลา บาบเข้าให้ เฮ้ ยมาเด้เฮ้ยมันเคลือบฮาคิด้วย อืมฮาคิเหรอเป็นลิงเป็นลิงเนี่ยใช้ฮาคิเป็น อ่าไม่โดนนะอย่างงี้ไม่โดนนะ โอ้อู้ อืมอ่ะ มันตีแรงอ่ะมัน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 ตีแรงเกินไปไหมแล้วเราจะสู้มันได้โอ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 ้ เออ <laughs> ผมพอคุยนี้แล้วไม่ไหวว่ะอุ้ย แล้วมันใจเกเรไงลิงใจเกเร โอ้ยคนนี้เราทำไม่ได้มันยากเกินไปอ่ะทุกคน คงต้องไปฟาร์มผมว่าฟาร์มไอ้ลิงเนี่ยน่าจะง่ายกว่าไหม เออ รับ quest แบบใกล้ๆฟาร์มก็ฟาร์มใกล้ๆเดินไปไกลให้มันเสียเวลาแล้วเราจะปลดล็อก skill ยังไงอะ มาสมายี่สิบห้า อ๋อ เราต้องเก็บ mastery โอเคท่าที่สองใช้ mastery ยี่สิบห้าโอ้มันเยอะจังอะ มีเงินสี่พันบาทแล้วนะสี่พันบาทนี่น่าจะทำอะไรได้หลายอย่าง มีดาบไหม อยากเป็นนักดาบ เออ ฟาร์มฟาร์มอย่างเดียว New skill available อ้าวกาว smash อ่ะ ไม่โดนเนี่ยนี่ไงแล้วสอกเขาให้ละ หนามไปอีกทีนึง พี พี แล้วอย่างงี้ พี พี โหดละ พี พี โหดละ เฮ้ยอะไรอะ กล่องสมบัติ อ่ะ อ๋อได้เงินสามร้อยบาทโอ้โห คุ้มมากเลยโคตรคุ้มเลย ไอ้ลิงนี่ไง quest ผ่าน แล้วก็วน loop วน loop อีกแล้วอ่ะ อยู่กับคำว่าวน loop อีกแล้ว เฮ้ยเกมมันต้องไม่มีแค่นี้ หรืออาจจะเป็นเพราะเราไม่มีผลดีๆไง เรามีผลแบบผลโกงเอ้ยในนี้มีอะไร เรามีผลโกงโก เรามีผลโกงๆก็อาจจะทำให้เราแบบว่าเก่งกว่านี้นะ อะไรวะเนี่ย เรือ เรือฟรี เรือฟรีของเราหรือเปล่า โอ้โหอันนี้เรือนะ เช่เคแล้วเรืออ๋ออ๋ออ๋อ อุ้ย แล้วเราสามารถ steal your เรือได้หรือเปล่า ไม่ได้ หรือเรือมันพังเอ้ยได้เรา steal your เรือ ขโมยไง โอ้ยมันก็ขับยากเนาะ ไปละ ไปละ แล้วเราไปไหนอะ quest เรายังอยู่ที่นี่อยู่เลยอะ ไปก็เท่านั้นปะ อืม มีเรือ คนขายเรือแน่ไอตัวเนี้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวอ่า อะไรอ่ะเฮ้ยนายต่อยเราทำไมอ่ะ โอ้โห ไอ้ลิง โอ้ย วุ่นวายเนาะ อุ้ยเมื่อกี้นี่มันเอาไอ้นั่นอ่ะเอาไอ้ <laughs> ไอ้กระบองดาดันมาไม่ใช่ดาดันดิกระบองใครวะ กระบองไอ้ สักตัวหนึ่งอ่ะมันเอามาตีหัวเราตายห่าเลย เฮ้ย ไอ้พวกแบบว่าไอ้พวกมีของไงมีของแล้วก็มาบูลลี่ไงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอเรามีบ้าง ไอ้นี่ป่ะที่มาตีเราตะกี้เนี่ย อีซางิ ซัดสักทีไหมล่ะเก่งเหลือเกินนะ อืมเกมมันมีโค้ดไหม ผมว่ามันน่าจะมีนะแต่ว่ามันใส่อุ้ย นี่คือเกมอันนี้คือผลอะไรผลทีเล็ก ผลทีเล็ก เราจะแปลงร่างเป็นทีเล็กเหรอ Portal ประตูมิติ มีประตูมิติในวันพีซด้วยหรือว่ามันจะเป็นผลประตูของไอตัวบอฟโล เอ้ยมันชื่อบอฟฟาโลวะ เอาตัวไอไอตัวที่มีเขาอะ นั่นแหละตัวมีเขาอะ ผลแมกมา falcon falcon นี่เป็นนกไหมเป็นเหยี่ยว อินทรี ไม่เหยี่ยวถูกแล้ว falcon หรืออีแรงวะ เออสักอย่างหนึ่งอะนี่ไงผลสไปที่เรามี ผลหนาม ผล ผลสปินอ่ะไอ้นี่แหละน่าจะเป็นของไอ้บัฟฟาโลของจริงไอ้เนี่ยผลสปิน มันจะดีเหรอโอ้โห game pass game pass ถูกมากนะ ไม่ไม่ถูกละไม่ถูกละอย่างนี้ไม่ถูกละ เพิ่มช่องเก็บผลไม้ หนึ่งช่อง สี่ร้อย Robux โอ้แพงเกิน อันนี้อะไรคูณสองดอกเฮ้ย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  ไอ้นี่นะชอบบูลลี่คนอื่นนะไปเลยไปไกลเลยไม่คุยด้วยหรอก เห็นเราเป็น beginner หน่อยไม่ได้ ไอ้นี่ อัพ stat ดีกว่า อัพ stat ฟาร์มมอน ผมผมอยากออกจากเกาะนี้แล้วอ่ะผมรู้สึกว่าเกาะนี้ เกาะนี้มันเริ่มน่าเบื่อแล้วอ่ะ คือต่อยลิงอ่ะผมต่อยลิงอ่ะ งั้นผมขอฟาร์มก่อนแล้วกันเมื่อกี้นี้ผมแบบเริ่มแบบ เอ่อทรมานกับการที่จะต้องมาฟาร์ม ฟาร์มฟาร์มฟาร์มแบบวน loop ผมก็เลยเป็นเอ่อไปหาโค้ดมา มาอีกแล้ว เสียงเสียงรบกวนทุกครั้งที่อัดคลิปจะต้องมีเสียงรบกวนอ่ะ ไปหาโค้ดมาได้เป็น อี พี คูณสอง เหมือนจะมีหลายโค้ดเฮ้ยเป็นโรคอะไรต้องมาลาดระวังไอเบคอนนะไอพวกไม่มี skin นี่ไง ผมว่าทีนี้เราจะได้เลเวลไวกว่าเดิมเฮ้ยไอ้นั่นตามมาทำไมเฮ้ยมันตามมาอีกแล้วมันตามมาไม่หยุดเลย คือใครวะเงินจะมีหมื่นหนึ่งละมีหมื่นหนึ่งผมว่าเราซื้อได้ทุกอย่างอะ ซื้อได้แบบทุกสิ่งทุกอย่างที่มันแบบเป็นของเริ่มต้น <laughs> ผมรู้สึกว่าเกมน่าจะอัปเดตไปไกลแล้ว อะไรวะเนี่ย เอซินีเอ็มเฮอร์จังเกิลคือคืออะไรวะอะไรคือเอซินีเอ็มเฮอร์จังเกิลนะ อันนี้คืออะไรเขาอินโลเหรอ <laughs> เราไม่สามารถเข้าใจได้นะ วิเอาแล้วเขาพีพี ไอ้นี่เขาพยายามจะล่าค่าหัวคนอื่นไปนี่นี่ไงไอ้นี่แหละไอ้นี่แหละที่มันเอาไอ้นั่นมาตีหัวกระบาลผมนะ ไล่บูลลี่คนอื่นไปเรื่อยนะ เห็นเป็นผู้เล่นใหม่ไม่ได้ไงขออนุญาตไปฟาร์มดีกว่านะขอฟาร์มก่อน งั้นเดี๋ยวมันจะน่าเบื่อนะการมาต่อยไอ้ลิงกรวกพวกนี้ มาแล้วทีเนี้ย ผมไอ้นี่แล้วไงเวลสามสิบแล้วไงผมเวลสามสิบแล้วมันก็มีแบบว่าบล็อกแนะนำด้วยว่าให้ไปไปไปเกาะอื่นได้แล้วอะเกมดีนะถือว่าเป็นเกมดี เออ มีบ่งมีบอกด้วย นี่ไงแล้วเงินเราเยอะไงเราก็สามารถซื้อแบบซื้อเรือโคตรแพงอะไหนอะอ๋อนี่ไง ไปละแต่ part นี้เราแค่แบบว่ามาอีกเกาะแล้วก็ลองเล่นดูสักหน่อยดีกว่า เออแล้วก็นั่นแหละ ก็ให้น้องๆเขามาแนะนำไงน้องๆพี่ๆหนูๆที่เขาแบบว่ามีประสบการณ์อะ เออที่เขาแบบหลงมาเจอคลิปอะนี่อะไร Pirate Adventure Pirate เวลสามสิบอ้าวเวลเท่ากัน เฮ้ยไม่นะแล้วที่นี่มีคนฟาร์มอยู่ไง เออแล้วเราจะไปแย่งเขาฟาร์มได้ไหม หรือเราควรจะไปหาเซิร์ฟที่มีคนน้อยๆเอ้ยไม่นี่หว่า มีมีไอ้พวกนี้อยู่มีคนอื่นมีมอนตัวอื่นให้เราฟาร์ม โอ้โคตรถึกเลยอะ จะสู้มันได้ไหมเนี่ย อืมเอาดิ เอาดิ ไหวปะล่ะ ไหวปะล่ะมอนตัวเดียวทำเราเกือบตาย เชดเคเอ้ยกล่องแบบทอง แปดร้อยบาทอะไรคือโอ้ มันไม่โอ้มันจะคุมไหมเนี่ยวิ่งอ้า ผมยังได้ผลปีศาจอื่นแล้วอะคือ <laughs> มีอยู่แล้วแต่ก็อยากจะได้แต่ของที่ดีกว่านี้อะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ แล้วถ้าเกิดเราตายเราจะกลับไปเกิดที่ไอ้เกาะลิงนั่นไหมวะเนี่ย ไม่ดีละมันมีการ save จุด spawn ไหมแต่ผมว่าน่าจะมีแหละเพราะว่า เกมเขาดีไง เกมดีต้องมีอยู่แล้ว อย่านะน้องอย่านะน้อง เออ เฮ้ยไม่เราไม่ต้องอ๋อมันมีแต่ว่าผมไม่ได้มากดแต่ว่ามันก็ save ให้เลยอ่ะเฮ้ย เฮ้ย เกมดีอะเนี่ย มาแล้วฟาร์มเสร็จแล้วโอ้โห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 เวล เวลขึ้นไม่หยุด อ่า quest หนึ่งนี่คืออยู่แบบโคตรอย่างนาน อันนี้คืออะไร Blacksmith Upgrade your weapon ไหนอะ เอาไม่มีเราไม่มีอาวุธน้องแล้วมันซื้อจากไหนเนี่ย Sword Dealer อ้าว Dual Katana กับ Iron Mace น่าจะเป็นกระบองกระบองเหล็กกับ ดาบคู่เราก็ต้องดาบคู่ดิใครมันจะไปเล่นกระบองครับโอ้มือสองผมจ่ายโดยไปที่ผมไม่ได้ดูชิบหายแล้ว ไอ้นั่นคือใครอ่ะ ฮะ ใครวะเนี่ย อ๋อยืน act เลยไง เท่เลยดิ เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนผมว่าเราสู้มันไม่ได้แน่ อัปเกรดอยู่ weapon ก่อนว่าเราสามารถอัปเกรดได้ อ๋อนี่ไงมีเพิ่มสามสิบ damage แต่เราต้องหาของตามนี้นะของอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เฮ้ย ผมแค่กะจะมาโดดเล่นๆนะแบบว่าในรูมันจะมีอะไรซ่อนไหมแล้วมันมีซ่อนอยู่จริงๆวะ คือใครอะ Dark Step Teacher โย่ โย่แบบ โย่ แสนห้าเพื่ออะไร This style allow you to attack your opponent opponent with powerful kick and has four special skill โอ้ยเราจะสามารถเตะ ใช้ใช้เท้าเหรอใช้เท้า อ่ะ <laughs> โอ้โหไม่สังเกตใครมันจะรู้วะเอาเนี่ยอ่ะเป็นพื้นที่คนละสีเนี่ย เชเช่ มีการซ่อนไง ซ่อน เหมือนไอ้นี่น่าจะขายเป็นเป็นท่าเตะนะเหมือนจะเป็นท่าเตะ แล้วแล้วเราจะเตะทำไมอ่ะ ใช้มือก็ได้เนี่ยมือก็มีนะต่อยเนี่ยหมัดเนี่ย หมัดเราก็แรงแล้วไปเตะให้มันลำบากชีวิตทำไม แสนห้าก็แพงเกิน นะ หรือว่ามันอาจจะดีกว่าไอ้ไอ้นี่ที่เรามีวะแต่มันมีให้ตั้งสี่ท่าเลยนะน่าจะดีกว่าแหละ เออแต่เราจะฟาร์มสักกี่ชาติกว่ามันจะมันจะไปถึงน่ะ โค้ดมีไหมโค้ดโอ้โค้ดก็น่าจะให้แต่เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี นะ เออแต่ part นี้ผมว่าเอาไว้เท่านี้ก่อนดีกว่านะเราไปขอคำแนะนำจากเอ่อคนดูที่หลงเข้ามาดูดีกว่าเพราะไม่งั้นผมแบบว่าฟาร์มแบบโคตรไร้ทิศทางอะ สู้ไอมอนนี่คือแบบฟาร์มทีแบบ หนึ่ง quest นี่คือแบบห้าหกนาทีเลยอะแบบโคตรนาน นะ เออเราจะมานั่งแบบ เสียเวลาฟาร์มเองทำไมให้น้องเขาแนะนำให้ดีกว่า นะ จริง เวลเท่าไหร่เวลสามสิบหกจากเวลสิบสี่ก็ถือว่าไวอยู่ เออเอาไว้เป็น part หน้าแล้วกันผมจะไปแบบว่าไปแอบฟาร์มนะแต่ฟาร์มเล็กๆน้อยๆก็พอเราจะได้แบบว่า ไม่ไม่ไกลจนเกินไปเดี๋ยวแบบเปิดใหม่คลิปหนึ่งโอ้ยไประดับจักรพรรดิแล้วเป็นสี่จักรพรรดิแล้วไม่ใช่หรอ ไม่ได้นะเออพูดไปเรื่อยนะจริง อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคน คงมีเท่านี้แหละเพราะผมจะไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเกมเลยอยากจะได้คำแนะนำก่อนตอนเนี้ย คือเบื่อไงเบื่อการที่อนิเมะแวนการ์ดมันไม่อัปเดตอะเราก็ไม่รู้จะเล่น map อะไรอะ map อื่นมันก็ก็เด็กก็เด็กไปเล่นอะไรแต่แต่ map นี้มันเข้าตาพอดีไงคนเล่นสามแสนนะ เออไม่รู้เป็นคนหรือเป็น bot หรืออะไรก็ไม่รู้เพราะอนิเมะแวนการ์ดนี่หลักแสนนี่อย่างน้อยนะอะครึ่งครึ่งอะต้องเป็นโอ๊ยโอ๊ยอะไรเนี่ยโอ้น้อง เฮ้ย ทำไมมีแต่คนชอบทำลายวะ เราผิดอะไรอ่ะ เราทำอะไรผิดโอ้ย อย่า จะปิดคลิป โอ้คนนี้ใส่ไม่ดี ไอ้คนไม่ดี อย่า อ่ะ เฮ้ย อย่าได้ไหมว่าเราไปหาที่ที่คุยดีกว่าไม่งั้นไอ้นี่มันเอาผมตายแน่ นะ นั่นแหละแล้วเราพูดถึงไหนแล้วเนี่ยโอ้ ไอ้กรวกนั้นมาทำทำไมอะฮะ อ่ะเอาเป็นว่าในคลิปนี้มีเท่านี้ผมแค่อยากจะมาขอคำแนะนำจากคนดูนะครับที่หลงเข้ามาดู นะสำหรับ map Roblox map Blox Fruits เนาะแบบ Blox Fruits ผมว่ามันก็เป็นเกมที่ดีนะอะไรหลายๆอย่างผมว่ามันมันดูเท่ดีนะ เออไม่เคยเล่นเลยนะตั้งแต่แบบว่าเล่น Roblox มาก็ไม่เคยคิดที่จะเข้ามาเล่นเลยก็อาจจะมีแบบว่าดู YouTube บ้างแบบว่าเจอแบบมีรีวิวผลปีศาจอ่ะอันนั้นก็มีอยู่แล้วล่ะเพราะว่าเกมก็เปิดมาตั้งแต่แบบผมผมจำได้ว่าตอนนั้นผมแบบ อยู่มอต้นด้วยซ้ำผมก็รู้จัก map อะไรแล้วอะอะ แบบเบื่อเบื่อไออนิเมะแวนการ์ดพอดี เออไอเรื่องที่เราพูดไว้ก่อนหน้านี้นี่ก็ลืมลืมไปแล้วนะ <laughs> ผมจำไม่ได้แล้ว เอออยู่ๆก็มาตีเรานะสำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับมีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ